สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสวนคุณดาบสเราพามาที่สวนเขื่อนค่ะ ที่เคยบอกว่าสวนมะพร้าวสวนนี้นะคะ ด้วง ดุที่สุดใน3โลกค่ะแล้วก็จริงอย่างที่เราบอกนะคะ เพราะว่า ต้นติดถนนโดนด้วงรับประทานไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เข้าหน้าฝนนะคะ ดูหญ้าสวนเราสิคะ ดกพอๆกับมะพร้าวเลยเห็นไหมแต่อันนี้เป็นต้นมะพร้าวที่เราซ่อมขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ลักษณะใบแบบนี้ด้วงมาชอนชัยนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะมะพร้าวโดนทำลาย อันนี้จากด้วงเห็นไหมคะ นี่ใบเสียหายแบบนี้เลยจ้า ใบหักเลยเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องฉีดยาอย่างสม่ำเสมอ แต่ดูลูกมะพร้าวของเรานะคะ อยากให้ทุกๆคนได้เห็นนะ ว่ามันดกมากๆเลยนะคะสำหรับส่วนนี้เมื่อก่อนนี้เป็นดินซีแลกนะคะ เป็นดินที่เขามาถมที่เห็นไหมคะ ดินจะไม่ดำนะ เป็นดิน อันนี้ตั้งอยู่ตำบลคลองตันนะคะ ดินไม่ค่อยดีแต่เราจะต้องใส่ปุ๋ย แล้วก็ใส่พวกขี้ไก่ทนุบำรุงมันนะคะ ให้มันดก อันนี้เป็นต้นสาวนะคะ ซึ่งเพิ่งออกลูกมา นี่เห็นไหมคะ จะเห็นว่าสวนนี้ด้วงดกจริงๆ เพราะว่า <laughs> กินเกือบทุกต้นเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าก็ยังต้องฉีดยาเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือ ฝนตกชุกมากๆนะคะ เห็นไหมมะพร้าวก็ดกแต่ว่า <sighs> เห็นแล้วก็เหนื่อยใจเนาะ <laughs> ถ้าใครมีสวนที่ด้วงดกแบบสวนเรานะคะ อย่าท้อใจนะ เราเป็นเพื่อนกันเห็นไหมคะ มะพร้าวก็ดกอยู่เนาะ แต่ด้วงก็ชุมมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากที่จะได้ผลผลิตที่ดี เราจะต้องฉีดยานะคะ ในทุกๆเดือนเห็นไหมคะ มะพร้าวก็ดกดีอยู่นั่นแหละ แล้วหญ้าก็รกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยเราฉีดยาหญ้าไม่ค่อยได้นะคะดูอย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นสาวนะ ตอนนี้ติดแล้วเห็นไหมคะ นี่ ของเราเป็นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ ก็คือ ลูกหอม น้ำหอมเนื้อหอมนะคะ เปลือกก็หอมด้วยนะจ๊ะ อันนี้ ต้นนี้น่าจะ สอยได้ประมาณ 2-3 ทลายเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีดอก ก็อยากบอกนะคะ ตอนนี้ ฝนลงแล้ว หลายๆคนเตรียมที่จะปลูกมะพร้าวแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ของที่สวนเรานะคะ ตอนนี้ขายดีมากๆเลย ไม่พอขายค่ะ ทำไม่ทันขายดูหญ้าสิคะ จริงๆเนี่ยบางคนเขาใช้ ที่ตัดหญ้าตัดนะคะ ที่ตัดหญ้าตัดก็ดี นะคะ ถ้าตัดทันนะคะ ก็เป็นเราเราก็จะใช้ที่ตัดหญ้า เราไม่ชอบฉีดยาฉีดหญ้า เพราะว่าถ้าฉีดยาฉีดหญ้าเนี่ยมันก็จะไม่ดีกับดินไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูดินที่นี่นะคะ อันนี้เราใส่ขี้ไก่นะคะ นี่เป็นขี้ไก่ล้วนเนาะ ปีนี้เราใส่ขี้ไก่ล้วนนะคะ ไม่มีแกบปนเลยเห็นไหมคะ ก็เรียกว่าดีมากๆเลย อันนี้มันปีที่แล้ว มันเป็นขี้ไก่แกบ จะเห็นว่ามีแกบอยู่ด้วย เห็นไหมคะ นี่เป็นขี้ไก่ล้วนเลยจ้า มะพร้าวชอบมากๆ เพราะว่าตัวขี้ไก่เนี่ยมันมีความเค็มนะคะ มะพร้าวจะชอบ ก็เราก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ นี่ อันนี้ยังลูกละอ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามานับกันเนาะว่าพวงเนี้ย <laughs> มีทั้งหมดกี่ลูก อันนี้โดน ด้วงกินเห็นไหมคะ เนี่ยเสียหายนะ เนี่ย เห็นไหมคะ แต่อันนี้ดีมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เกือบ20ลูก 19 ลูกนะคะ เห็นทลายแบบนี้ 19 ลูกนะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราเจอมะพร้าวเป็นแบบนี้นะคะ เราควรที่จะเอาน้ำมันเก่าแล้วที่ไม่ใช้แล้วมาราด หรือใช้ยานะคะ ราด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตามที่มันผุแบบเนี้ย นะคะ บางทีมันจะมีพวกด้วงมาไข่ไว้ นะคะ ด้วงมาไข่ไว้ มันก็จะเป็นรังด้วง ซึ่งมันก็จะสามารถไปกินต้นมะพร้าวเราได้ เราจะลองมาขุดให้ดูนะว่า มีไหม ไม่แน่ใจนะว่าจะมีไหมเนี่ย ขี้ด้วงเห็นแล้ว <laughs> อยากจะบอกว่ามันน่าจะมีแน่นอน เห็นไหมคะ พอมันผุแบบเนี้ย เราต้องทำลาย เพราะถ้าเราไม่ทำลายนะ เราปล่อยเอาไว้อย่างนี้นะคะ มันก็จะมีตัวด้วง ตัวด้วงอยู่ในมะพร้าวเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นรังด้วง วันนี้เราไม่ได้เอามีดมา แต่เนี่ย นี่คือขี้ด้วงนะ เนี่ยก้อนๆเห็นไหมคะ น่าจะมีแหละ แต่จะต้องขุด มันผุแล้ว <laughs> มีตัว แมลงอย่างไร ไม่มีนะคะ ยังไม่เห็นตัวด้วง แต่จริงๆถ้าเจอแบบนี้ เราต้องราดน้ำมันหรือราดยานะคะ เพื่อไม่ให้ด้วงมันมาไข่ เพราะมันจะชอบมากเลย เนี่ย เห็นไหมคะ ดก ดกมากเลย แต่ว่ามันก็หญ้ามันก็รกมาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็มาปราบหญ้าอาทิตย์หน้า โอเค วันนี้ก็ ถ่ายแต่เพียงเท่านี้ นี่ไง เห็นไหมจ้าด้วง กำลังทำรัง กำลังขุดอยู่เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เราต้องรีบทำลายนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำลาย เดี๋ยวมันบินไปเลยค่ะ เนี่ย แสดงว่ามันไข่เรียบร้อยแล้ว นะคะ เนี่ยมันจะอยู่ตามอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยคือขี้ด้วง กลมๆเนี่ยเห็นไหมคะ ขี้ด้วง ด้วงมันจะทำลายมะพร้าว เพราะฉะนั้น เราต้องขุดให้หมดตาม ตอแบบเนี้ย มันจะอาศัยอยู่นะคะ เนี่ย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ด้วงอย่างดีเลย